สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็น้องพองก็จะพาไป ดูสวนแตงนะคะ ได้เวลาเก็บแตงโมขายแล้วนะคะ ว่าจะ ลูกใหญ่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไป น้องพองจะพาไปดูที่นานะคะ ไม่ได้พาไปดูบรรยากาศที่นา เพราะว่าเออไม่มีคลิปลงมาเกือบสองสัปดาห์แล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เอออินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก็ไม่มีเนาะ เขาตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ แต่ว่า Wi-Fi สายที่บ้านยังใช้ได้อยู่ แต่น้องฟองนี่มัน เป็น Wi-Fi ที่มันเล็กๆใช่ไหม พกพาไปไหนก็ได้ แต่มันใช้ ใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ เออ นี่ก็จะพาพี่ เอฟ ซี ทุกท่านไปดูสวนแตงนะคะ ได้เวลาเก็บแตงโมของน้องฟองไปขายนะคะ นี่ นี่ก็มาเต็ม เอ่อกระบุงนะคะ บุง <laughs> เพื่อจะไปหักแตงโมเนาะ ร้อนมากเลยค่ะ เอ่อ เมื่อกี้ไปมาแล้วหนึ่งหาบนะคะ ร้อนสุดๆ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่าเก็บแตงโมยังไงนะคะ เอาอะไรไป ใส่มาที่บ้านเนาะ จะจะทนได้กี่ลูกนะคะ หาบหนึ่งจะได้กี่ลูกนะคะ เดี๋ยวน้องพรจะพาไปดูค่ะ ไปเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงสวนแตงแล้วนะคะ นี่คือสวนแตงกวานะคะ นี่คือสวนแตงกวา นี่คือแตงไทยนะคะ ยัง อันนี้ยังไม่สุกค่ะ นี่ สวนแตงไทย เมืองก็มุม หมอกควันเยอะมากนะคะ ควันเยอะมาก นี่ก็แตงไทยเหมือนกันค่ะ เนยเนย พาไปดูแตงโมนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ แตงไทย มาเก็บไปหลายรอบแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายนะคะ <laughs> ไม่ได้ถ่ายค่ะ นี่คือแตงโมนะคะ นี่ยังไม่เก็บ ที่เก็บก็วาง ไว้อยู่ นี่ นี่เก็บไว้แล้วนะคะ นี่ก็สุกแล้ว สุกแล้ว
ลูกเล็ก ลูกเล็ก
เป็นไง
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย จอยใหญ่มากๆ อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะ ไม่ใช่ลูกเล็กแล้ว ใหญ่อยู่ บุงบัวไข่แล้วไอ้ ใส่ก็ไม่สบาย อยากเห็นข้างในมันว่าเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะพาให้ดูนะคะ แสดงไหม <laughs> ใหญ่ๆ
ลูกละประมาณ หกโลเจ็ดโล
หกโลเจ็ดโลแต่ขายรูปละประมาณ ตอนนี้ถูกมาก เฮ้ยบุงก็จะเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะได้ซื้อใส่ว่า สอบอัน นานกับพันเนี่ย ที่เขาใส่หัวอ้อมนะ
อยู่ในตูบมันเนาะไกลนะ
เออตอนนั้นมาใส่ดีอ่ะตอนนี้โย่เนี่ย กูมันโย่เลย
โอ้หาไปปองสองหวยกันมา ปองสี่หวย
กูบุ้งโย่อ่ะกูบุ้งเดียวอันใจซะ
นักตัวนะ
เอาซองมาหาเบียร์จะไปสอดสอดแต่ชุดน้ำพัน บอกในสีน้อยกันนี่ก็หวานมันเขาพอบุ้งว่าไข่เดียวนะ
จะให้หกหวยนะรอรอรอปั๊มกาปั๊มกาเฟียหวย
โอ้
ไป
เอาซองเอาเป็นซองเอาเป็น ครับนี่ไป นั่นโกมันโยโตกันตัว พอตุ้ยไหลสื่อใส่ นี่ มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ โอ้ย มันพระธาตุก็อยู่นู่นนะคะ ร้อนร้อนร้อนเหนื่อยเหนื่อยหาบข้างละสองลูกนะคะ สองข้างก็สี่ลูกนะคะตอนนี้ก็จะหาบไปใส่สามล้อนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ ขออนุญาตหาบก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> ลูกชาว ลูกชาวนานี่ หาบแตงไปขายค่ะ นี่ จะข้างละสองลูกนะคะนี่ สองลูกสองลูก หนักมากๆนะคะ นี่ก็สองลูกนะคะ เราก็จะหาบไปใส่สามล้อนะคะ ตอนเย็นก็จะมาเก็บแตงไทยอีกนะคะ อันนี้ก็เก็บแตงโมไปก่อนนะคะ เก็บวันแรกค่ะ แตงก็เชียงตุงอันนี้ก็ถูกมากๆ ค่ะ ดูหน้าคนหาบด้วย <laughs> เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากๆ เอาสามล้อไปไว้ข้างบนค่ะ พาไปใส่สามล้อข้างบนค่ะ นี่นะคะ เก็บมาหน่อยละ นี่ แตงโม ไม่ควัน เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากๆ เอฟ ซี คนไหนอยาก จะมาช่วยน้องฟองหาบแตงก็ได้นะคะ <laughs> ปีนมาก็ได้นะคะ เขาเขาไม่เปิด ฟานเนาะ อ๋อ แม่กับพ่อก็ไปบนพระธาตุนั่น น้องคำพองก็ไปบนพระธาตุแต่น้องพองกลับมาก่อนนะคะ ติดมา เอาแตงเนาะ แตงโมไปขาย ขายก็ไม่ใช่เก็บไปไว้ที่บ้านโกฝนจะตกนะคะ ถ้าฝนตกมาก็โกมันเน่าหมดค่ะ ก็เลย รีบเก็บไว้ก่อนนะคะ นี่ ค่ะ ก็ลูกชาวนาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ คือมานุ่นละ ข้างละกี่ลูกสามลูกนะคะหกลูกโอ้โห สุดยอด ปะโถปะโถ <laughs> สบายน้ำเถอะเลย ส่งเลยไปขันเลยแห้งอ่ะ พอเป็นฮกเลยนะ <laughs> นี่ก็แตงไทยก็ จะออกลูกนะคะนี่ก็จะเป็นอีก เราไม่ปลูก ตอน อันที่สุกก็สุกอันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเลยนะคะ มามา ช่วยช่วยกันเก็บแตงไปขายหน่อยค่ะ ไฟไฟก็ไม่มีลงคลิปก็ลำบากนะคะไม่รู้ว่าจะเข้าไปลงคลิป เอ่อได้ที่ไหนนะคะเนี่ย ต้องหา ที่ลงก่อนนะคะ <laughs> เอ้ยลำบากค่ะนี่ จะเก็บแตงอีกนะคะนี่ เอาไว้ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยว ทั้งวันมั้งคะวันนี้ หนักก็หนักค่ะเก็บแตงด้วยกันนะคะ นี่ อันนี้ก็ตัดมาไร่หนึ่งคันสามล้อแล้วนะคะจะกลับไปบ้านค่ะเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกนะคะ นี่พักกินข้าวเที่ยงนะคะ เหนื่อยค่ะ นี่ ให้หนึ่งคันสามล้อแล้วค่ะ พี่เคอจะขับไปนะคะ จะขับไป กลับไปกินข้าวที่บ้านก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาตัดใหม่อีกค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่ค่ะเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านอีกนะคะ อืมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านนะคะเย็นแล้ว <laughs> เย็นมากแล้วจะค่ำแล้วนี่เอามาอีก ไปเก็บแตงไทยมากับแตงโมอีกนะคะไปช่วยกันหาบมา นี่ <laughs> เยอะมากเลยค่ะ
แตงไทย แตงไทยแตงลาย
ใคร สนใจสั่งสั่งได้นะคะ <laughs> ที่บ้านเดอะรอนหรือเชียงตุงนะคะ อืมสั่งซื้อได้นะคะ <laughs> น้องคำพอง <laughs> น้องคำพองก็อยู่บ้านวนไปค่ะ
อยู่บ้านบวนไปใช่ไหมไม่ใช่บวนไปบวนไปนี่อะไร
วนไป อยู่ไปวนไป <laughs>
เก็บเก็บ
เก็บแตงก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็พักลานไปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ